ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดก็ จะมาทำคลิปสั้นๆเนาะเป็นคำถามจากทางเพจนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะเปิดแอดกลับบ้านมา <laughs> นะครับต่างจังหวัด เนาะ ก็อาจจะมีเสียงสัตว์อะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเปิดแอดอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็คำถามเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่หลายท่านน่าจะเจอนะแล้วก็อาจจะหา วิธีการแก้ไม่ตกเนาะว่าเฮ้ยเราจะแก้กันยังไงวะนะครับเดี๋ยวผมจะแอด ติดคำถามนะครับไว้ตรงหน้าจอนะครับคำถามเนี่ยก็คือ เราเนี่ยทำ role เกี่ยวกับพวก Data เนาะใช่ไหมครับในองค์กรเราเนี่ยแต่พอเราทำเสร็จแล้วหรือว่าส่งงานเนี่ยคนในองค์กรหรือว่าคนที่ต้องรับผิดชอบไปทำต่อนะครับเขาไม่เห็นความสำคัญของมัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีการ ดำเนินการต่อไปอะไรเงี้ยเราควรทำยังไงดี ซึ่งผมว่าไอ้ปัญหาเนี่ยครับหลายๆท่านน่าจะเคยเจอเนาะแล้วก็ผมบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่คลาสสิกมากนะครับทุกๆคนต้องเคยเจอนะถ้าทำเกี่ยวกับพวกสาย Data นะ ก็สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คืออันดับแรกครับเราต้องให้ เขาเห็น Impact เนาะหรือผลกระทบนะครับของข้อมูลของเราเนี่ยจะส่งผลถึงธุรกิจเขาได้ยังไงโดยเฉพาะให้เขาเห็นในรูปแบบของตัวเงินเป็นต้นนะครับอย่างเช่นข้อมูลของเราเนี่ยครับจะส่งผลทำให้บริษัทเนี่ยมีรายได้มากน้อยเพิ่ม ขนาดไหน นะครับ พูดง่ายๆคือเราต้องพูดในแง่ของตัวเงินทองครับพูดง่ายๆไม่แง่ของรายได้ก็ต้องแง่ของต้นทุนเนาะว่ามันจะลด cost ของเราได้ยังไงนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะว่าสาย Data ทุกท่านเนี่ยครับเราได้โมเดลมาแล้วเราวิเคราะห์ได้มาแล้วนะครับสุดท้ายอ่ะเราต้อง implement เป็นเนาะก็คือสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงนั่นเอง นะอันนี้คือตัว key แรก นะครับ หรือไม่ key ที่2ครับคือเรื่องของการลดงาน นะครับเราทำไงก็ได้ที่ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยถ้าใช้เรื่องของ Data ของเราเนี่ยสามารถลดงานได้นะอย่างเช่นฝ่ายการตลาดเนี่ยครับบางปกติเนี่ยเขาต้องออกแผน survey เนาะไป one on one interview อะไรเงี้ยครับเนาะใช่ไหมในการไปสัมภาษณ์เก็บข้อมูลในเชิงของการตลาดมาแล้วก็มา implement เป็นแผนต่อไปใช่ไหมแต่ถ้าเรามี data ของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับสามารถวิเคราะห์หา insight ลูกค้าได้เหมือนกัน นะครับโดยที่ ฝ่าย marketing เนี่ยไม่ต้องออกไป เสียเวลาในการไปหาคนแล้วก็สัมภาษณ์เลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีก way นึงเนาะที่ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ย Data ของเราเนี่ยก็สามารถลดงานที่เขาต้องทำได้เช่นเดียวกัน2ปัจจัยเนี่ยครับจะทำให้ คนในองค์กรของเราเนี่ยเห็นคุณค่าของ Data มากขึ้นเนาะแล้วผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ